สรุปวิบากกรรมหุ้น KTC เจอ Force Sell บังคับขายทิ้งดิ่งติด Floor ค่ะ แม้ว่าพื้นฐานยังแข็งแกร่ง Money Trick กับอิงค์ กชพันธ์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ความร้อนแรงของหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมานะคะ หุ้น KTC ทิ้งดิ่งติด Floor หรือลงมาอยู่ในราคาต่ำสุด ซึ่งเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ประกาศมาตรการชั่วคราว รองรับความผันผวนของหุ้น ด้วยการปรับเกณฑ์ Ceiling and Floor และ Dynamic Price Band จาก -30% มาเป็น -15% ค่ะ KTC นะคะหรือว่าบมจ.บัตรกรุงไทย ราคาหุ้นณวันที่ 24 มิถุนายนร่วงติด Floor -15% ตามเกณฑ์ชั่วคราวของตลาดหลักทรัพย์ที่บอกไปนะคะ โดยราคาหุ้นลดลงมาอยู่ระดับ 29.50 บาทต่อหุ้น ลดลง 5.25 บาท หรือคิดเป็น -15.11% มูลค่าการซื้อขายนะคะกว่า 513 ล้านบาท ซึ่งมีกระแสข่าวว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใน KTC ถูกบังคับขายหรือ Force Sell และถ้าไปดูรายงานจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สรุปหลักทรัพย์ที่ใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้ในบัญชีมาจิ้นของตลาดหลักทรัพย์ ณ วันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2568 นะคะ จะพบว่ามีการนำหุ้น KTC ใช้เป็นหลักประกันสูงถึง 420.2 ล้านหุ้น คิดเป็น 16.3% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด ซึ่งมูลค่าอยู่ที่ราวๆ 10,000 ล้านบาท ทางฝั่งโบรกเกอร์นะคะ โดยบริษัทหลักทรัพย์แลนด์แอนด์เฮาส์จำกัดมหาชนระบุว่า ถ้าไปดูผลการดำเนินงานของ KTC ยังคงเป็นปกติ แม้สถานการณ์เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก ขณะที่การติดตามทวงถามหนี้ก็ยังทำได้ใกล้เคียงเดิม ดังนั้นโบรกเกอร์นะคะจึงมองว่าการปรับตัวลดลงหนักของราคาหุ้น KTC ไม่น่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยพื้นฐานของหุ้นแต่อย่างใด แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นการถูก force sell ตามที่เป็นกระแสข่าว และถ้าไปดูลักษณะธุรกิจของ KTC จะเป็นการประกอบธุรกิจบัตรเครดิตค่ะ และก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับบัตรเครดิต ธุรกิจร้านค้ารับบัตร การให้บริการรับชำระเงินแทน และธุรกิจสินเชื่อบุคคล ซึ่งครอบคลุมไปถึงสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ และสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกัน ธุรกิจสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับ ธุรกิจเงินอิเล็กทรอนิกส์ และธุรกิจเช่าซื้อ ธุรกิจลีสซิ่ง ผลประกอบการไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ KTC มีกำไรสุทธิ 1,861 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปี 2567 รายได้รวมของ KTC นะคะ เพิ่มขึ้น 1% อยู่ที่ 6,832 ล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2567 ขณะที่ธุรกิจเรือธงของ KTC ก็คือบัตรเครดิต ไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ KTC มีสมาชิกรวมทั้งหมด 3,486,000 กว่าบัญชี เป็นบัตรเครดิตสูงถึง 2,769,000 กว่าบัตร เพิ่มขึ้น 3.8% จากช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว ส่วนสินเชื่อบุคคลนะคะ อยู่ที่เกือบ 700,000 บัญชี ลดลง 5.2% จากช่วงเดียวกันปีที่แล้ว ปริมาณการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต 2 เดือนแรกปีนี้ มีมูลค่าเกือบ 50,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 3,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นเกือบ 7% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ส่วนราคาหุ้น KTC นะคะ ถ้าไปดูราคาหุ้น KTC เคยพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดถึง 90.25 บาทต่อหุ้นในช่วงปี 2564 มูลค่าบริษัทพุ่งขึ้นไปตอนนั้นนะคะ 230,000 ล้านบาท แต่ณวันนี้ 25 มิถุนายน 2568 ราคายังลงต่อเนื่องค่ะ โดยอยู่ที่ 23.60 บาทต่อหุ้น ลดลงเกือบ 6% เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกา ซึ่งความเห็นของโบรกเกอร์นะคะ ระบุว่าต้องจับตาดูหุ้น KTC ต่อไปค่ะ เพราะว่าหากถูก Force sell หรือว่าบังคับขายตามที่เป็นกระแสข่าวจริง และถ้านักลงทุนที่นำหุ้น KTC ไปวางหลักประกัน ไม่สามารถหาหลักประกันมาวางเพิ่ม หรือว่านำเงินมาจ่ายชำระหนี้ได้ ก็อาจมีการบังคับขายต่อไปอีก สำหรับ Force Sell คืออะไร ซึ่งสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะคะ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกว่า Force Sell เกิดขึ้นเมื่อนักลงทุนนำหลักทรัพย์ไปค้ำประกันเงินกู้กับบริษัทหลักทรัพย์ และราคาของหลักทรัพย์นั้นปรับตัวลดลงจนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ บริษัทหลักทรัพย์นะคะจะมีสิทธิ์บังคับขายหลักทรัพย์เหล่านั้นเพื่อชำระหนี้ ซึ่งจะส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงลงอย่างรวดเร็ว และอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อนักลงทุนรายอื่นๆ ที่ถือหุ้นอยู่ในบริษัทเดียวกัน ระดับของการ Force sell นะคะ หากราคาหุ้นปรับลดลง จนหลักประกันอยู่ระดับต่ำกว่าระดับบังคับขาย ถ้าไม่วางหลักประกันเพิ่มภายในเวลาที่กำหนด จะถูกบังคับขายในวันที่ T+1 และทั้งหมดคือวิบากกรรมของหุ้น KTC ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ ที่ตลาดหลักทรัพย์มีการปรับเกณฑ์ชั่วคราว และยังต้องจับตาดูต่อนะคะว่าหุ้น KTC จะยังคงทิ้งดิ่งลงต่ออีกหรือไม่ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ